ได้ปืนแล้ว
ให้พี่แบ่งไหมคะ
ขอของหน่อย
ดาวไปซะหนุ่ม เอ้ามึงมาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ อะไรวะ ยิงเจ็บชิบหายเลยเนี่ย
เฮ้ยยิงไม่โดน
โอ้ผมจะไหวหรือเปล่า เหลือโซกอนหกเม็ดเอง ว่าน่าจะไม่ไหวเลยนะ โอ้โห ตายเลย มาแต่ไหนวะ ตัวนี้แขนว่ะ
ชุบให้ครับ
งานนี้มีแก้ครับ งานนี้มีแก้ งานแก้แพ้ยากพี่บอกให้เลย
ไปที่คลังแสง
เฮ้ย มันดักโอ้โห ตกใจหมดเลย พี่ไม่ตกใจหมดเลยระวังนะมันขับรถมานะ ชุบหน่อยชุบหน่อย
มันน่าจะวิ่งลงมาข้างล่างแหละไอตัวเมื่อกี้เนี้ย น่าจะใช่แหละ
เอ้ยจะตายแล้ว
ขอบคุณนะ
เร็ว
ไม่รู้มันอยู่บนบ้านหรือเปล่านะครับทุกคน
ไอ้บอกก่อนร้อยร่วง
ผมกลัวโดนโถมว่ะ เดี๋ยวผมจะดักตรง อ่า ผมจะวิ่งขึ้นไปดักตรงบันไดนะ ว่าผมจะโดนโถมหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับ ถ้าผมตาย ถ้าผมตายให้มันอีกคือว่าผมแบบ ผมไม่ลงอีกนะ ผมไม่ลงเอามันนะ ผมขอฟาร์มของฟูๆก่อน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
แล้วนี่นี่ไงสองตัวเลย แล้วผมดัก ผมจะดักตรงบันไดนะ โอ้ แล้วเพื่อนมันยิงมาโคตรเจ็บอ่ะ โอ้โห สองเม็ดเกือบหาย มันน่าจะเข้าอ่ะ เพราะว่ามันรู้จุดผมแล้ว นี่ไง มาแล้วไง ได้ยินเสียงเท้า โอ้โห ออสการ์ โอ้ย สเต็ปอย่างเออ มันฆ่าผมได้ไงวะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้ย แค้นว่ะ
ไปตรงนั้น
โอ้โห คือผมไม่ไหวแล้ว ผม ผมต้องฟาร์มของให้ฟูก่อนอะ เดี๋ยวผม จัดให้แบบหนักๆเลยเกมนี้ ถ้าผมของฟูนะผมบอกเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนว่าผมจะได้แชมป์หรือเปล่าครับ
โอ้ย
ไปที่คลังแสง
สองเม็ดไม่ร่วงอะไรวะสองเม็ดไม่ตายสองตัวนี่
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อะไรวะข้างล่างเนี่ยเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ขอของหน่อย
ขึ้นไปละสวยอีกตัวหนึงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิอี
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไปที่คลังแสง
ยิงไม่ตายสักทีเพื่อนมันอยู่ไหนวะตามเพื่อน
ขอของหน่อย
Triple kill.
ไม่โดนสักเม็ดเลย
ขอของหน่อย
ซองยาวไม่โดนสักเม็ดเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหอะไรวะสองควงดีกว่าสองยาวมันเล่นไม่ได้
ให้พี่แบ่งไหมคะ
เอ้ยมีตัวซุปกันวะ ด้านล่างเอาขึ้นเอาขึ้นด้านนอกด้านนอก
Quadra kill.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอของหน่อย
Dominating.
ชุบให้ครับ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
มีตัววะแม่งเยอะวะใครจะไปไหววะเนี่ยเยอะจัดเลย
ขอของหน่อย
Unstoppable.
ขอของหน่อย ไม่เอา
ให้พี่แบ่งไหมคะ
Rampage.
ขอของหน่อย เราแหลก
อยู่หินอยู่หินมีตัว
Team Wipeout.
เจ็บเจ็บเจ็บหินด้านหน้ามีตัว
ข้างบนมีคน
ไปตรงนั้น
บนบ้านบนบ้าน
Killing spree.
เจ็บเจ็บเจ็บ
Killing spree.
ตอนนี้มีตัวหนึ่ง
ไปตรงนั้น
ขอของหน่อย
บนบ้านบนบ้าน
Team Wipeout.
ตาย